อย่าไปโทรหาคอลเซ็นเตอร์มันคือโจรโจรมันปลอมตัวขยี้ปากพูดอย่าตาตาอย่าหน้าเศร้าดิโถเอ้ยทำไมล่ะตา
เอาตังค์เนี่ยเอาตังค์เนี่ย
เออก็มียายอยู่เป็นเพื่อนไง
ตาหน้าเศร้า
สงสัยแต่งงานเมื่อยมั้ง เข้าใจว่าเอ้ย
ถามดิรู้จักมีคอลเซ็นเตอร์โทรหาบ้างปะล่ะ
ไม่ใช่ รู้จักคอลเซ็นเตอร์โทรหาบ้างเหรอเพราะว่าเป็นโจรนะ
โดนอะไรล่ะ
โจรคอลเซ็นเตอร์ไง
คอลเซ็นเตอร์มันเป็นยังไงคอลเซ็นเตอร์
มันเป็นโจรแล้วก็มีมีดแล้วก็มีปืนปลอมตัวขยี้ปากพูดคอลเซ็นเตอร์ไงมันก็คือโจรอ่ะ มาโถตาไม่เข้าใจอ่ะแม่
เออบอกอธิบายดิมันแกล้งเป็นตำรวจตาไม่รู้เรื่องเลย
มันแกล้งมันเป็นตำรวจตาอย่าไปโทรนะรู้เปล่า ห้ามเด็ดขาดเลยหนูพูด
ไม่ใช่อย่าโทรอย่ารับสาย
อย่ารับสายนะเด็กไม่รับสายเลยโอเคไหมวางสายเลยนะโอเคไหมมันคือก็คือโจรนะรู้เปล่า เข้าใจยังอ่ะตา ตา
ใจแล้วแล้ว
โอเคแค่นี้ <laughs> โอ๊ย